อ้าว <laughs> มามามาอีกล็อตแล้ว
ไปก็
นี่ครับน้ามาอีกแล้ว โอ้โหนี่
ดูเลยเนี่ย
หรือเมื่อวานเนี่ย
เนี่ยของกลับด้วยเนี่ยนี่คือ อะไรคืออีกอ่ะ คานใต้เครื่องไม่ได้สั่ง
เนี่ย หรือเมื่อวานเนี่ยโอ้ย
นี่ไงคานตัวเนี้ยมาใหม่
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม วันนี้ก็ ทำการถ่ายเทียบครับ ถ่ายเทียบอะไรทุกชิ้นที่เขาให้มานะครับผมเพื่อจะได้ ส่ง รูปแนบกับ เขาเรียกว่าอะไร ให้กับประกันนะครับผมเวลาเราคืนทรงคืนซากตอนนี้นี่ ทยอยมาอีกแล้วครับวันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับเช็คอะไรเก่ายังไม่หมด <laughs> น้าแกมาอีกแล้วนี่ นี่
ไอ้นี่โฟมรองข้างบน
อันนี้ท่อท่อท่อน้ำชุดหน้าท่อน้ำชุดหน้า
เนี่ยท่อน้ำที่ว่าพี่บอก ใช่ ไม่ใช่ดิใช่ดินี่ไง
ชุดชุดหน้านี่นี่นี่ตัวที่ข้อมันหักตัวนี้
ใช่
ไอ้ตัวที่คอหัก
ไม่แล้วพี่จะไปเสียบเข้าตัวนู้นตัวยังไงอ่ะ
ก็
อืม
ตัวเนี้ย
ตอนนี้ก็ไล่เช็คอยู่ครับแต่สิ่งที่ผมไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะให้มาด้วยนะครับอตอนที่พากันไล่เช็คอะไรนะครับนั่นก็คือพวงมาลัยฮะเนี่ย นี่คือพวงมาลัยเก่าพี่วุฒินะนี่ตัวใหม่ที่เขาให้มานะครับ โอ้โหผมแบบอัศจรรย์ใจมากเลย นะครับ เขาจัดให้เต็มระบบเลยนะครับเอาเป็นว่าได้ใหม่หมดแท้ศูนย์โรงงานหมดเลย นะครับนี่ อะไหล่รถดัมซิ่งดินด่วน นะครับดูดูดู ตอนนี้นี่คือ กระจัดกระจายอยู่อย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะไล่ประกอบเข้านะครับ ตอนนี้ก็ ตรวจเช็ค
ตามภาษาเอาตัวอย่างให้คนดู ตัวอย่างให้คนดู อ่าใช่ฮะตัวทีเนี่ย
โอ้แม่งมาเยอะชิบหายเลย
อืม อันนี้ก็เป็น ฟองน้ำฝาเครื่องตัวกันกระแทก อะไรคะ อะไรคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้กันชนหน้าครับกันชนหน้า กันชนหน้า เอ่อนี่ มันจะมาแบบนี้แยกชิ้นมาหมดนะครับแยกชิ้นมาหมดเลย เนี่ยเฉพาะอะไรชิ้นกันชนหน้าเนี่ยดูแล้วกันนะครับนี่ฝั่งนี้เป็นของกันชนหน้านะครับ ก็ไฟใหญ่หน้า ไฟใหญ่หน้านะครับ แท้หมด นะครับ แล้วก็มีอะไรที่มาวันนี้นี่จะเป็นชุดนี้ที่มาวันนี้นะครับตัวนี้มา นี่มาเมื่อกี้ นะครับที่มาเมื่อกี้ครับ ช่างยุทธเอาไปแล้ว นะครับอันนี้ผมไล่ถอดให้เมื่อวาน อ่าเบลถอดไปเมื่อกี้ถอดเบลออกมานะครับสายแพรนี่ก็เหนือความคาดฝันเหมือนกัน ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีมานะครับตอนนี้ก็ มีมานะครับอันนี้ของใหม่นะ นี่คือของใหม่นะครับ โอ้ สุดจัดสุดจัด ขอบคุณไปยัง อ่าประกันฝ่ายเราด้วยนะครับ ขอบคุณไปยังบริษัทประกัน นะครับของดัมซิ่งดินด่วนด้วยนะครับ ที่ ให้ความอนุเคราะห์จัดอะไรมา ให้แบบ เต็มเปี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผม นี่ แอร์แบ็ก แอร์แบ็กนิรภัยตัวข้างนะครับถ่ายรูปไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็ไล่ถ่ายรูปครับทีนี้ผมปัญหาของผมคืออยู่ที่ตัวนี้ครับ อ่า มันจะมีกล่องตัวหนึ่งที่ว่าเขาเรียกว่ากล่องควบคุมการระเบิดของแอร์แบ็กนะครับ ปกติแล้วเนี่ย อ่าไม่ว่ารถรุ่นไหนที่ชนแล้วแอร์แบ็กระเบิดกล่องตัวนี้ต้องมาด้วยครับนี่ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ฮะ โอ้โหรื้อยากมากเลย อยู่ข้างหลังปกติมันจะอยู่ตรงนี้นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่เนี่ยแถวแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ยเนี่ยแต่ของพี่วุฒิดันอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเต็มไปหมดเลย เนี่ย แล้วมานึกภาพดูว่าผมจะถอดอ่ะ เนี่ย ผมต้องมาค่อยๆไล่ถอดนะครับ โอ้ เหนื่อยอ่ะพี่น้องเอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นะครับ ของเดิมก็ยังไม่ได้เก็บเข้าที่เข้าทางนี่ครับแอร์แบ็กเดี๋ยวจะ ไล่ใส่ทีละชิ้นนะครับ เนี่ยชุดแผงหน้ามาแล้วนี่ นี่ไง ไส้กระสือมาแล้วนี่
ก็เธอไส้กระสือ
<laughs> ไส้กระสือ
มาหมดเลย
มาเหมือนครบเลย
เนี่ยผมว่าใช่เลย
เหลือเนี่ยพี่ก็มีแค่เรา ไดชาร์จใช่ไหม
ได้ชาร์จทีหลังแล้ว
เออ
ผมไม่ได้ส่งไป
โอ้บริส่ง
รอบสองรอบสอง
เดี๋ยวมีมีอะไรรอบสองอีกครับ โคตรเยอะเลยพี่น้องร้อยกว่ารายการ นี่พี่วุฒิต้องซื้ออะไรมาเลี้ยงพี่เขาแล้วนะพี่วุฒินะ ฝากถึงพี่วุฒิด้วยครับดัมซิ่งดินด่วน จะมากรุงเทพช่วงประมาณหลังวันที่ยี่สิบ ซื้ออะไรมาเลี้ยงด้วยเด้อ นี่ครับคนที่จัดการเรื่องอะไรให้ส่วนคนนี้คนลื้อ นะ ฝากบอกพี่ๆน้อง เอฟ ซี ถึงดัมซิ่งดินด่วนด้วยนะ
น่าจะมามาเนี่ย
อืม ตอนนี้ก็
เออที่ไม่
จัดหนักจัดเต็มครับคันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาคราวนี้ก็ฝาฝาวาล์วที่ต้องสั่งเดี๋ยวมึงต้องเปิดตรงนี้ออก
อ่า อ่า
เพราะตรงนี้
มันเปิดอยู่แล้ว
เออเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำงานฝาวาล์วใหม่
เดี๋ยวต้องยกเครื่องลงมาก่อน มันมาเปิดข้างล่างเอา
หน่าเหรอต้องให้สั่ง คงจัดเที่ยเยอะ
<laughs> เยอะจัด อ่ะ นะครับ มาครบเลยไส้กระทรงกระสือก็มาแล้ว เหลือแค่ชุดเครื่องนะครับที่จะต้องยกเครื่องลงมาก่อน แล้วก็ไล่ทำไปทีละ เทียนิดเทียนิดเทียนิดนะครับเพราะว่า มันเยอะเหลือเกินนะพี่พี่น้องนะ ไอ้ที่วางๆอยู่นี่เดี๋ยวผมจะไล่เอามาประกอบใส่ก่อนนะครับมันจะได้ ไม่เกะกะ ตัวนี้ก็ เปลี่ยนให้นะครับ อันนี้ชุดคอพวงมาลัยนะครับนี่
ทำไม ไม่มี
ชุดคอพวงมาลัย
กูขี้เกียจทำ
ตัวที่จะเอาพวงมาลัยไปสวมเข้านะครับก็
นี่อะไรวะอ๋อนี่ตัวนั่น
เปลี่ยน ชุดชุดคอไงคอโยกอ่ะ
พอที่ว่ามันยกแยกยกแยกอยู่
อ่าชุดคอโยกพวงมาลัย
เรียกใส่กล่องรวมไว้รวมกล่องเดียว
อืม
มันจะได้ไม่เยอะ
แมนแมนเอา
เฮ้ยต้องเยอะๆไว้ก่อนเดี๋ยวดูอลังการหน่อย
เอาเอาเอากล้อง กล้องไม่ผมใส่ ไออุปกรณ์เนี่ย
เอ้ยเอาไปเดี๋ยวเอากล่องไฟหน้าคู่หนึ่ง
โอ้เยอะแยะกล่อง เดี๋ยวผมจะเอากล่องมาใส่อุปกรณ์
เดี๋ยวเยอะแยะเยอะกูเห็นหายหมด
<laughs>
กล่องไฟหน้าก็มีอีกนะพี่เอา
เออบอกให้นาไปเลย บอกให้นาไปเลย นี่ครับผมจะเอากล่องมาใส่เนี่ยมันเยอะเหลือเกิน ใส่ใส่เก็บไว้ในลังก่อนนะครับแล้วก็เราก็ ค่อยมาไล่ประกอบเข้า นะครับเพราะตอนนี้ผมจะต้องรื้อหมดเลยชุดเนี้ย ชุดข้างหน้าเนี่ยผมจะต้องรื้อออกหมดเลยครับนี่ชุดพวงมาลัยเนี่ย เพราะว่าผมจะถอดตัวนี้ครับ ผมจะถอดชุดคอโยกพวงมาลัยเนี่ยตัวตั้งพวงมาลัยเนี่ยครับ เพราะว่าเขาประกันเขาจัดมาให้ผมก็จะเปลี่ยนออกให้พี่วุฒิไปเลย นะครับ ปกติแล้วคอตัวนี้ก็ไม่ได้เสียหายนะครับแต่ว่า เราก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ เพราะว่าคือทางเจ้าที่ประกันเขามองว่า เปลี่ยนออกมันจบกว่านะครับให้เป็นของใหม่ไปเลยนะครับผม อืม ของใหม่ไปเลยจะได้จบๆนะครับ แอร์แบ็กก็จะเอาไปใส่นะครับแอร์แบ็กเส้นนี้ใส่ได้ก่อนเพื่อนเลย นะครับมีน็อตมีอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คอนโซลน่าจะเป็นทีหลังเพราะว่าต้องเปลี่ยนตัวนู้นก่อน นะ เดี๋ยวใส่ belt นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนั้นเสร็จปุ๊บผมก็จะมาใส่ belt นะครับส่วนชุดข้างหน้าก็เดี๋ยวช่างยุทธแกจะ ค่อยๆไล่ทำไป
แค่ขั้นต้นนั่นได้บอก
แมนนี่ดิ นี่ดิ หนามันระเบิด
นึกว่าอันเพียได้แอร์แบ็กนะ
เปลี่ยนโคตรยากเลยอ่ะ เอาออกมาว่านี่
นึกว่าเพียแต่แอร์แบ็ก
บ่นี่ล่ะ
อืม
อ๋อมันอันนี้
เนี่ยตัวนี้ผมคิดว่าเสียมายังมีมาอยู่มั้ง นี่พวงมาลัยกันผมบ่คิดว่าพวกสิเปลี่ยนเลย ผมรู้นึกว่า
มันต้องมีแอร์แบ็กมันเดี๋ยวจะมีพวงมาลัยเปลี่ยน
อืม
มันพอมันบิด
บิดอยู่ใช่ไหมนี่ครับมันก็
บิดจริงไม่เห็นแล้วหนักมันบิด
มัน มันก็จะอยู่อย่างนี้ครับนี่เพราะเกิดจากแรงกระแทกนะครับก็ นี่พี่เขาก็สั่งมาให้หมดเลย นะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับส่วนนี้โอ้ยส่วนนี้ถุงลม นิรภัยตรงขาคนขับนะครับ อ่า เบลนะครับสายแพรนี่เขาเรียกสายแพรนะครับ ส่วนนั้นตัวคอโยกตัวตั้งพวงมาลัยโยกขึ้นโยกลงนะครับตัวปรับคอปรับพวงมาลัยนะครับแกนคอพวงมาลัย นะ คอนโซลโอ้ย
มีตรงหนูด้วย
ฮะ
ตรงแมว
เออมีกรงแมวด้วย อืม อายุเอาไปใส่เป็นกรงหมาอันนึงแล้ว น่ารักด้วย ไปพ่นสีพ่นสี อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ รีวิวให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า จะได้ทำงานกัน นะครับเอามาถ่ายรูปครับนี่ ด้านหน้าที่ช่างยุทธเอามาเทียบถ่ายรูปก็จะประมาณนี้ครับต้องเทียบถ่ายรูปนะฮะ เพื่อที่จะส่งเรื่องให้ประกัน ว่าเราถ่ายรูปเทียบว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นกับชิ้นส่วนอะไรจริงนะครับผม ก็ เราพยายามทำให้มัน ถูกต้องทำให้พยายามทำให้มันครบถ้วนที่สุด กับรถทุกคันนะครับแต่สำหรับคันนี้ก็ อาจจะพิเศษกว่าทุกคันหน่อยนึงนะครับ อันนี้ผมก็พูดได้เต็มปากเลยว่ามันเป็นรถในคนในครอบครัวเนาะ นะครับ แต่ว่าการทำงานของที่อู่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคัน นะครับผม ในการทำงานจะมี เอาเป็นว่า รถที่เข้ามาทำที่อู่เรา ทำให้เต็มร้อยนะครับผมเราทำให้ดีที่สุดทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใครก็ตามนะครับถ้าเข้ามา ช่างที่อู่ก็ ทำให้สุดฝีมือนะครับผม ออกไปก็ให้ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่บอกไว้เลยว่ารถที่โดนชนแล้วก็ ส่วนมากแล้วก็ มันก็ไม่เต็มร้อยนะครับก็อยู่ประมาณสักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ก็บุบนะครับบุบ ตรงนี้บุบเดี๋ยวก็โป๊ทำสีนะครับ เดี๋ยวโป๊ทำสีประตูบุบนะครับ นี่ก็ไล่เก็บ อะไรอันไหนที่ถ่ายเทียบแล้วก็โยนเข้ากองซากแล้วครับตอนนี้ ช่างยุทธไล่เก็บแล้วเดี๋ยวผมจะ รื้อตัวนั้นให้เสร็จนะ ไล่รื้อตัวนั้นให้เสร็จโอ้เยอะมากเลย นะครับนี่สิ่งที่ผมจะรื้อต่อไปก็คือ สองรายการครับเปลี่ยนตัวนี้เสร็จแล้วก็มาถอดตัวนี้แล้วก็จะไล่ประกอบกลับเลยครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตทำงานก่อน แต่เดี๋ยวทำเสร็จตัวไหนเป็นระบบเป็นเซตเป็นเซตไปผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับพี่ๆน้อง เอฟ ซี คนที่ติดตามรถดัมซิ่งดินด่วนนะครับ ทำรถคนดังนี่มันทำยากเหลือเกิน นะฝากถึงเจ้าตัวด้วยนะใครที่เข้าไปดูคลิปพี่วุฒิคอมเมนต์ให้หน่อยนะ ซื้อของมาเลี้ยงช่างหน่อยเด้อ <laughs> ซื้อเครื่องดื่มมาเลี้ยงช่างนะถ้าไม่ซื้อก็มาซื้อที่นี่ก็ได้นะครับ <laughs> เอาเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ตัวป่วนมาแล้วตัวป่วนมาแล้วไอตัวป่วนมาแล้ว